มึงอยากมีบ่อกุ้ง
เออ
กูอยากเลี้ยงเป็ด
ก็ยาก
ก็เอาอย่างนี้ไง เราก็เอาเครื่องยศเครื่องทรงของเขามาใส่ แล้วเราก็ปลอมตัวเข้าไปแต่งงาน มึงเป็นเขยเจ้านะ แล้วก็โกยเงินกลับมาให้เยอะที่สุด
มันจะดีนะ
มันจะดีเหรอ
เออ มันจะดีเหรอ
เอาไหมเนี่ย
แต่เขาจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม
เขาไม่ว่าหรอก เขาหลับอยู่
กูไม่กล้าแล้ว
มึงลองหลับตาสิ บ่อกุ้ง ลองหลับตา บ่อกุ้ง
บ่อกุ้ง
บ่อกุ้ง บ่อกุ้ง เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
เห็น เห็น
เอ้ย บ่อกุ้ง หลับตาไว้นึก
ไอ้ทิ้ง
เออ
มึงเอาเป็ดไปจากบ่อกูเลยนะ
โอ๊ย
เอาออกไปให้ไกล
มึงลืมตามองกูก่อน ให้คิดไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ มึงเคยพูดนะ กูระแวง
กูมีตังค์เดียว กูไปขุดของกูเอง
เอาก็เอา
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยจะได้มีบ่อกุ้ง
เออ เออ
จะได้รวยกับเขาสักที
ถอด
เฮ้ย
ถอดให้หมด
โอ้ เยอะไปหมดเลย
เสียดาย
ถอดหัวนะ
เอาหัวออก ขอโทษนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห
เอาหัวออกก่อน
เฮ้ย ถอดหัวได้ด้วยเหรอ
หัวหมอน ลุก ลุก
เดี๋ยว ทอดอะไรอะ
ให้ใครให้เรื่องวันนี้ลำบากที่พาย
เออ เดี๋ยว
เอาออกให้หมด ระวัง ระวัง นี่ เออ นั่นแน่ อ่ะ
เดี๋ยว
อีตรงนี้ด้วย
เฮ้ย ทอดเลยเหรอ
มึงเสร็จกูแน่
เสือเขา ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
เออ นั่นแน่
ไม่เคยเห็น
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถอดออกมาก่อน นี่แน่ อ่ะ ดึง ดึง มึงดึงเลย ถ้ากูดึงเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ รู้เปล่า
ทำไม
เอาออกมา เนี่ย ดึง ดึง
เฮ้ย โอ้โห ไม่แน่นจังนะ
เออ ดึงออกมา เอาออกไป
โอ้โห
ไอ้ทองตัวนี้เอาเปล่า
ฮะ
ตัวนี้เอาไหม
เอา เอา
ใส่ข้างใน มึงเอาจริงเปล่า เอาจริงกูดึงเลยนะ
เอ้ย ไม่เอา ไม่เอา
เอาได้ ดู ดู
พอแล้ว
ฮัลโหล
มึงคุยอะไรอะ
ไม่รู้ เลี้ยงนกมึงเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ห่าปากเต้นดุบๆ เลย ไอ้ทิศ มึงรู้จักแต๊บไหม แต๊บอะ รู้จักคำว่าแต๊บเปล่า
ทำไมอะ
ถ้าเกิดไม่รู้มึงไปถามคุณดอกดินเขา
ทำไมอะ
อุ้ย นั่นน่ะพันไว้รอบเอวเลย
โอ้โห คุณดอกเหรอ
จมูกโด่งเหลือเกิน เอาไง
ทอดให้คนนั้นก่อน
ไอ้คนนั้นเหรอ เออ กูจัดการ
อันนี้กูใส่
เฮ้ย ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ มันยังไม่ตาย
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็น
เดี๋ยว อะไร
อยู่นี้นะ
เออ คืออะไรกูงง
เฮ้ย โอ้โห ใจถึงวะ
ไอ้ห่า ใจถึงพึ่งได้ซะด้วย เรียบร้อยยังพี่
จะได้ไม่ต้องเหนื่อย กูนอนนะ
เอ้า นี่มึงละเมอแกะเลย เออ เรียบร้อย กูจะได้ไม่เหนื่อย เอาเปลี่ยนของมึงเลย
กูใส่สีแดงนะ
เอาสีแดงสิ
ภานุวัฒน์ ภานุวัฒน์
กูรัชดา
เออ
เดี๋ยวกูไปในคนนี้
ได้ ได้ เฮ้ย
เดี๋ยวกูบังให้
ได้ ได้ เดี๋ยว กูเอาไงก่อนเนี่ย
ไม่น่าไว้วางใจคนที่นี้ เอาอย่างมึงถอดเลยนะ